อัปเดต อันติ Atomic Samurai มาครบทุก skill แล้ว เรามาดูกันว่าการอัปเดตครั้งนี้จะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้าง ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็เข้าไปดูกันได้เลย แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย มาผมเริ่มต้นด้วย ulti skill สามนะครับผม อ่าเหยียบลงพื้นก่อน งัดขึ้นมาครับผม รอศัตรูตกลงมาแล้วก็ฟัน โอ้โห โคตรเท่ มาถึง ulti skill ที่สี่บ้างครับผม เหยียบลงพื้นก่อนนะอย่างวันนี้ แล้วก็ฟันครับผม เฮ้ย เฮ้ย นี่มันฟันระเบิดเม็ดเลือดแดงเลยเหรอ เฮ้ย เอาเกิน ไหนดูอีกทีสิ ulti skill สามครับผม งัดขึ้นฟ้านะครับผม ชักดาบ ตั้งท่ารอ แล้วก็ตกลงมาครับผม ฟัน ชึบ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 โอ้โห มาดูอีกทีครับผม ulti skill สี่นะ ตั้งท่าดาบปล่อยเปลวไฟครับผมจังหวะนี้ แล้วก็ปาดครับผม โอ้โห ฟันเม็ดเลือดแดงครับผม ใช่หรือเปล่าเอ๊ยยังโหด มาถึงอัปเดตต่อมาครับผมก็คือการ wall combo นั่นเองนะแอนิเมชันของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นของกาโร่นะ วิธีการทำก็คือเราต้อง เอ็ม วัน ศัตรูใกล้ๆกับต้นไม้นะครับ แล้วก็ dash หน้านะครับ เรามาดูของไซตามะกันบ้างนะครับผม จับศัตรูยัดใส่ต้นไม้แล้วก็จามใส่นะ โอ้โห อย่างเท่ เอามาอีกที ดูดิ จามใส่หน้า เรามาดูของจีนอสกันบ้างนะผม ต่อยหนึ่งสองสาม เตะ combo แล้วก็เหยียบใส่ต้นไม้แล้วก็โดดออกมานะผมจังหวะนี้ โอ้เท่อยู่นะ เฮ้ย ดูดิ มีการถีบกับต้นไม้ด้วยนะครับผม เรามาดูโซนิกกันบ้างนะครับผม ฟันหนึ่งสองสามแล้วก็ dash หน้าใส่จับฟัน แล้วก็ปาระเบิดยัดแล้วก็เตะซ้ำอีกทีว้าเอาเรื่องนะครับผม ดูใหม่อีกทีนะว้าโคตรเท่ เรามาดูของกระบองเหล็กกันบ้างครับผม ต่อยหนึ่งสองสามทุบลงพื้น dash หน้าใส่ ปัดขึ้นข้างบนแล้วก็ตบออกข้างซ้าย ดูกันอีกทีครับผม ต่อยหนึ่งสองสามทุบลงแล้วก็ dash หน้าใส่ผลักใส่ต้นไม้หนึ่งที กระโดดหมุนตัวแล้วก็ตบ โอ้โห อย่างเท่ เรามาดูอะตอมิกบ้างครับผม ฟันหนึ่งสองสามเสียบนะครับผม จังหวะนี้แล้วก็ปาดคอไว้ ดูใหม่อีกทีนะครับผม ปาดนะครับผม จังหวะนี้เสียบเข้าไป มีดกระเด็นขึ้นมาแล้วก็ตกลงมาจับฟันครับผมแล้วก็อัปเดตถัดมานะครับผมจะเพิ่ม emote เข้ามาใหม่ ยี่สิบ อันนะครับผม แล้วก็ผ้าคลุมใหม่ด้วยนะครับ รวมทั้งออร่าด้วยนะ ก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับผมสำหรับ emote แล้วก็ออร่านะครับผม รวมถึงผ้าคลุมด้วยนะ แล้วก็อัปเดตอีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาใหม่ก็คือท่า pose ในตอนที่เราเลือกตัวละครนั่นเองนะครับผม แต่ละตัวละครก็จะมีท่า pose ที่แตกต่างกันไปนะครับผม ส่วนตัวพี่ชอบของโซนิกมากที่สุดนะเพราะว่ามันเท่นั่นเองนะ น้องๆชอบท่า pose ของตัวไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ไลด้วยนะครับผมเราไปดูการใช้งานจริงของ Atomic Samurai กด ulti กันบ้างนะครับผมมา มันจะค่อนข้างจะใช้ยากหน่อยเพราะว่ามันต้องแบบ เอ็ม วัน ทุบก่อนน่ะ เนี่ยเห็นไหม เออ อันนี้ติดนะครับผม skill ที่สามนะ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเราต้อง เอ็ม วัน ก่อนนั่นเอง ถ้าศัตรูมี Ragdoll ก็ซวยไปนะ แต่ต้องคำนวณ Ragdoll กันเองนะครับผม ท่านี้พี่ให้ประมาณ แปด เต็ม สิบ แล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ยากแล้วก็เป็น skill เดี่ยวนั่นเองนะครับผม damage ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็น one shot นะพี่ชอบเลยจังหวะนี้ แต่มันไม่ one shot อะดิ เสียดายนิดนึงนะครับผม แอบผิดหวังนิดนึง มาครับผม เรามาดูตัว ulti ตัวต่อไปครับผม อ่า เป็น ulti ของ skill ที่สี่นะ มันค่อนข้างที่จะใช้ยากนะครับผม ต้อง เอ็ม วัน ก่อน เนี่ยเห็นไหม แต่ว่ามัน เอ็ม วัน แล้วก็เขาลุกออกมาทันนะครับผม Reaction Skill ค่อนข้างช้าเลย ขนาดไม่มี Ragdoll ก็หลบได้อะพี่บอกให้นะครับ ไม่โดนเลยเอาง่ายๆ ไม่โดนเลย ขนาดพี่ เอ็ม วัน ทุบพื้นแล้วก็ยังกด skill ไม่ทันนะ เขาลุกขึ้นมาแล้ววิ่งหนีได้เลยนะครับ ไม่โดน stun ด้วยนะ ประเด็นน่ะ <laughs> เอาไป สามเต็มสิบพอนะครับผม ท่าที่สี่ ได้แค่แอนิเมชันน่ะ เอาง่ายๆ แต่ว่าถ้าทำไม่โดนก็ไม่ติดอ่ะ น้องๆให้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างครับผมสำหรับท่าที่สี่ ulti ของ Atomic Samurai นะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม อ่า ลองทำอีกทีหนึ่งครับผม นี่ skill สามนี่โอเคอยู่ ใช้ได้นะ ulti skill สามนี่ใช้ได้แต่ว่า ulti skill สี่นี่คือแบบช้าเกินอ่ะ ไม่ทัน ขนาดไม่มี Ragdoll ก็ไม่ติดนะครับผม <laughs> เขาลุกขึ้นมาวิ่งแปลนเลย โอ้โห อะไรวะ งงมากเลย พอจังหวะนี้เขาไม่หนีเนี่ยผมเขาโดน ulti ของพี่นะดู แอนิเมชันดีมากนะพี่บอกให้ แต่ว่ามันยังไม่แรงไงนะ มันยังไม่แรง มันยังไม่โดนใจนะครับผม ถ้ามันโดนง่ายกว่านี้มันจะดีมากเลยพี่บอกให้ แต่ว่ามันแบบมันโดนยากอะนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ulti ของ Atomic Samurai ทั้ง สี่ skill นะครับผม ก็น้องๆคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมว่ารู้สึกยังไงกับ ulti ของ Atomic Samurai นะ ส่วนตัวพี่ก็คือแบบ ulti มันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่ามันแบบเป็น ulti ขี้แอคนะ <laughs> ulti ขี้แอคนะครับผมนะถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า